สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kim Story ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนช่วงนี้สบายดีกันไหมคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ stay safe กันด้วยนะคะทุกคน ส่วนสำหรับการเดินทางในวันนี้นะคะ ขิมก็กำลังจะพาทุกคนนะ ไปยังหมู่บ้านกลางหุบเขาค่ะ หรือที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ในชื่อของหมู่บ้านแม่กำปองนั่นเอง ซึ่งแม่กำปองเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เป็นที่รู้จักกันเยอะใช่ไหมคะ และขิมก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ควรจะลองมาสักครั้งหนึ่งดูค่ะทุกคน เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยสวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากค่ะ ส่วนในเรื่องของการเดินทางนะคะ ทุกคนก็สามารถเดินทางมาเองได้เลยค่ะ ไม่ชันเท่าม่อนแจ่มนะคะ แล้วก็ถนนเนี่ยดูดีใช้ได้เลยค่ะ ส่วนทั้งสองข้างทางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นป่านะคะ ส่วนบริเวณตรงไหนที่มันเป็นผาหรือว่าเป็นที่โล่งว่างเนี่ยก็จะมีแบรีเออร์กั้นให้ตลอดทางค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถขับมาได้เองเลยไม่ยากค่ะ ซึ่งในช่วงที่ขิมมานะคะ ก็จะเป็นช่วงของเดือนธันวาคมค่ะ และช่วงนี้เนี่ยแม่กำปองจะมีอากาศที่หนาวกว่าปกตินะคะ ทำให้ผู้คนเนี่ยก็เลยนิยมมากันค่ะ ใครที่อยากมาแบบสงบสงบหรือว่าเป็นส่วนตัวเนี่ยขิมก็แนะนำให้มาก่อนช่วงธันวาหรือว่าหลังธันวาไปเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนจะเยอะค่ะทุกคน และตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณของตลาดในใจกลางหมู่บ้านแม่กำปองนั่นเองค่ะ อีกเดี๋ยวพอเราเก็บของเข้าที่พักแล้วเนี่ยเราจะลงมาเดินกันค่ะ ส่วนในการมาพักแม่กำปองในครั้งนี้นะคะ ขิมก็พักที่สำราญชนแม่กำปองค่ะ ขิมให้ 10 คะแนนไปเลยสำหรับที่นี่นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงบรรยากาศดีร่มรื่น มีน้ำตกไหลผ่าน และที่สำคัญก็คือไม่ไกลจากใจกลางหมู่บ้านด้วยค่ะ สามารถเดินไปได้เลย
ตอนนี้เรากำลังจะเรา <laughs> พูดอะไรวะ
เรากำลังจะ
ตอนนี้เรากำลังจะ
เดินไป
ไป ยังใจกลางหมู่บ้านแม่กำปองกันนะคะ
สตรอเบอรี่50ครับเมลอน20อร่อยอร่อยสตรอเบอรี่หวานหวาน
ทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วเห็นควันๆอ่ะคือมันไม่ได้หมอกลงนะเว้ย
ไม่ใช่หมอกนะทุกคน
ไส้ย่าง
ควันไส้ย่างค่ะ ร้านอาหารเยอะมากเลยทุกคน
เหลือกระทงเดียว
อันนี้นี่เหรอ
ร้อนๆหมอกร้อน
คนมาถ่ายเยอะมากตรงเนี้ยเป็นแบบเขาเรียกว่าไงแลนด์มาร์คเลยนะแลนด์มาร์คของแม่กำปองเลย
มีแม่กำไม้ไหม
คนเยอะมากอะ ร้านว่าอะไรนะชื่อร้านว่าอะไรนะ
แมวดอยแกลเลอรี่
เจ้าของร้านต้องเป็น
แมวเอ้ย
ไม่ใช่
ทาสแมว
ทาสแมวนะ
เขาเป็นคน
ไม่ใช่แมวนะ
อยากกินแมวเฮ้ย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะขิมก็กลับมายังที่พักแล้วนะคะทุกคนโดยการมาแม่กำปองในครั้งนี้นะคะขิมก็ตั้งใจว่าจะไปด้วยกันทั้งหมด3ที่ค่ะนั่นก็คือตลาดใจกลางหมู่บ้านแม่กำปองที่เราไปกันมาเมื่อกี้นะคะกิ่วฝิ่นค่ะแล้วก็คาเฟ่ค่ะซึ่งคาเฟ่นี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเราสามารถมองเห็นวิวของแม่กำปองได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะแต่สถานที่ที่ขิมจะไปต่อไปเนี่ยจะเป็นกิ่วฝิ่นก่อนค่ะทุกคนอารมณ์เหมือนเราเนี่ยไปขึ้นดอยนะคะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวๆตอนเช้านั่นเองนะคะ ซึ่งรถเนี่ยจะออกประมาณ6โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขิมก็จะตัดจบเอาไว้แค่ตรงนี้ก่อนสำหรับวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเจอกันที่กิ่วฝิ่นกันเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ขิมก็ได้ขึ้นมาถึงบริเวณกิ่วฝิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดินมาจากจุดจอดรถไม่ไกลมากนะคะ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ เหมือนได้มาออกกำลังกายตอนเช้าประมาณนี้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างดีค่ะ อากาศหนาวเลยสำหรับเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยไม่เหงานะคะ ถ้ามาในช่วงนี้เพราะว่าคนขึ้นมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเยอะมากค่ะ และถ้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะนิยมมาถ่ายรูปคู่กับป้ายกิ่วฝิ่นตรงนี้นะคะ กับวิวพระอาทิตย์ขึ้นด้านหลังค่ะ รวมถึงมาถ่ายรูปคู่กับรอยเท้า2รอยนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากกิ่วฝิ่นเนี่ยอยู่ตรงบริเวณรอยต่อของจังหวัดลำปางแล้วก็เชียงใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปคู่กับรอยต่อตรงนั้นด้วยนะคะ ซึ่งข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีป้ายบอกอยู่ค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินลงจากกิ่วฝิ่นนะคะกำลังจะไปตามหา เขาเรียกว่าไง เขตแดนเหรอรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับลำปางนะทางขึ้นมาไม่เหนื่อยมากนะทุกคนขึ้นมาแป๊บนึงก็ถึงแล้วค่ะถ้าเกิดว่าอยากมาสัมผัสบรรยากาศหนาวๆนะที่แบบหนาวกว่าเขาเรียกว่า ตัวหมู่บ้านแม่กำปองก็ขึ้นมากิ่วฝิ่นได้นะคะมาสู่อากาศตอนเช้า เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รอยต่อเชียงใหม่กับลำปางค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่ป้ายเขตเมืองลำปางแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่เชียงใหม่อยู่นะ เราเป็นสาวเชียงใหม่ยังบ่เคยมีใครนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปยังจังหวัดลำปาง เราก้าวขาไปนิดเดียว แล้วตอนนี้เราก็อยู่ลำปางแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับเชียงใหม่กันนะคะ พอแล้วค่ะ เราเที่ยวลำปาง2 วิก็พอค่ะทุกคน เรากลับกันดีกว่าค่ะ เรากลับเชียงใหม่กันดีกว่า แน่แล้วเราก็กลับมายังเชียงใหม่แล้วนะคะ ไปเที่ยวลำปางมาแล้วค่ะ2 วิเมื่อกี้เกินพอ นะ เดี๋ยวเราจะกลับลงข้างล่างแล้วนะทุกคน ถ้าใครมาก็แวะมากันได้นะคะ กิ่วฝิ่นนะ ขึ้นมาบรรยากาศหนาวๆตอนเช้าก็ สดชื่นดีเหมือนกันนะคะ แต่แนะนำให้นอนเยอะๆนะ เพราะว่าขิมนอนมานิดเดียวเองนะคะ ก็เลยรู้สึกง่วงเล็กน้อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับไปทานอาหารเช้าที่ที่พักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกลับที่พักแล้วก็ไปกินอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ ไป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 
ค่ะแล้วหลังจากที่ขิมนะคะได้ลงมาจากกิ่วฝิ่นนะคะได้ทานอาหารเช้าเรียบร้อยอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วเนี่ยขิมก็ได้มายังสถานที่ที่3นะคะที่ขิมตั้งใจว่าจะมานะคะนั่นก็คือคาเฟ่นะคะที่เขาบอกว่าเราจะสามารถมองเห็นวิวของแม่กำปองได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะซึ่งมันก็จริงนะคะทุกคนแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะไม่มาเนี่ยน่าเสียดายมากๆเลยนะคะแล้วคาเฟ่นี้เนี่ยก็อยู่ห่างจากที่พักขิมไม่ไกลมากนะคะสามารถเดินขึ้นมาได้เลยแต่ว่าจะปวดหน้าขามากๆทุกคนเพราะว่ามันชันมากๆเลยนะคะใครที่ไม่อยากเหนื่อยเนี่ยขิมก็แนะนำให้นั่งรถขึ้นมานะคะไม่แน่ใจว่าราคากี่บาทแต่ไม่น่าจะเกิน50บาทนะคะทุกคนก็ประหยัดแรงกันไปได้ค่ะ แล้วใครที่อยากจะขึ้นมาที่นี่นะคะก็ต้องมั่นใจว่าท้องอิ่มแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีแค่ของทานเล่นนะคะพวกเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มเท่านั้นเองนะคะไม่มีอาหารมื้อหลักนะ อารมณ์เหมือนเรามานั่งชิลๆมานั่งจิบเครื่องดื่มประมาณนี้นะคะแล้วที่นี่เนี่ยก็จะมีคาเฟ่อยู่ประมาณ 2-3 คาเฟ่เราได้เลือกนั่งกันนะคะแล้วแต่ว่าใครจะชอบสไตล์แบบไหนนั่นเอง และขิมคิดว่าถ้ามาแม่กำปองเนี่ยก็ไม่ควรพลาดที่จะขึ้นมาบนนี้นะคะทุกคนเพราะว่าวิวเนี่ยสวยมากแล้วก็คุ้มค่ากับการขึ้นมามากๆนะคะจะถ่ายไปลงโซเชียลหรือจะเก็บไว้เป็นความทรงจำก็ดีหมดเลยค่ะ ทุกคนคะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของทริปแม่กำปองกันแล้วนะคะเร็วมากเพลินมากๆนะคะทริปนี้แต่ก่อนที่เราจะกลับกันเนี่ยเราก็จะมาทานอาหารมื้อเที่ยงมื้อสุดท้ายที่แม่กำปองกันก่อนที่ร้านไส้อั่วแม่นิ่มนะคะร้านเจ้าดังเลยนะคะร้านนี้ถ้าทุกคนมาเนี่ยต้องลองทานให้ได้นะซึ่งร้านเนี่ยก็จะมีอาหารเหนือมากมายเลยนะคะหรือว่าจะเป็นของฝากอย่างน้ำพริกหนุ่มแคบหมูก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยกลับกับเครื่องบินนะคะน้ำพริกหนุ่มเนี่ยห้ามเกิน100 ml นะไม่อย่างนั้นเนี่ยเอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะทุกคนต้องระวังกันด้วยนะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือเมนูที่ขิมกับเพื่อนๆขิมสั่งมานะคะก็จะมีส้มตำนะคะขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะต้มโคล้งแซ่บนะคะเส้นขนมจีนข้าวเหนียวไส้อั่วนะคะแล้วก็เมนูที่ขิมชอบที่สุดเลยนั่นก็คือลาบหมูคั่วนั่นเองค่ะซึ่งลาบหมูคั่วนะคะกินกับไส้อั่วเนี่ยอร่อยมากๆนะทุกคนแบบอร่อยมากๆมากๆนะคะต้องลองมาทานกันให้ได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปแม่กำปองในครั้งนี้นะ ก็เป็นอีกทริปหนึ่งเลยนะคะ ที่ขิมรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจที่สำคัญนะคะ คือของกินอร่อยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาแม่กำปองกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขิมก็หวังว่าทริปนี้เนี่ยหรือว่าทุกๆทริปนะคะ จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าได้ไปเที่ยวด้วยกันจริงๆนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ติชมมานะคะ ขิมก็จะพยายามปรับปรุงนะคะ แล้วก็ทำทุกๆคลิปให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามแล้วก็ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ก็ขอฝากคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ